สวัสดีครับผมเซลบอยครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเจ้า Mitsubishi Mirage Ralliart ตัวใหม่ล่าสุด ว่ามันมีการแต่งอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ วันนี้ Mirage Ralliart เอง ดาวน์เริ่มต้นเพียง 9,000 บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ยนานสูงสุด 84 งวด เป็นดอกเบี้ยต่ำพิเศษนะครับผม เรามาดูรถกันดีกว่า มีอะไรแต่งเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง เชิญครับ